สวัสดีครับแล้วก็พบกับพวกผม
เฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมช่อง
อีกแล้ว
ไม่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 
ผมเอง <laughs>
อยู่กับพวกผมสามคนแล้ววันนี้จะเล่นแบบผี ซึ่งไม่น่ากลัวอะไรหรอกมาเล่นกันเฉยๆแหละพอดีว่าง
สี่คน
ถ้าจำไม่ผิดที่แล้วมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งมัน หยิ ตี
กดเริ่มเลยพูดมาก
อ้าว
โอ้ยพูดมากเลยว่าหาตุ๊กตามาตีเลย
โอเวอร์ <coughs> ช่างมันเถอะ
<laughs>
โล่มันอยู่ไหนวะ รอแป๊บ
เนี่ย ฮะทำอะไรอ่ะ
กิโลม <chuckles> อะไรอะน้ำตาล
น้ำตาลทราย
ไม่มีเงิน ไม่ค่อยมีเงินเท่าไร แค่อยากได้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย
ขี้โม้
อย่ามาบ่นปัญหาเรื่องเงินกับผมนะ
บาท
I was waiting for you.
ไม่ ไม่ทูอยู่ผม
I'm rather busy these last times some.
อยู่ไหนเพลงผมอยู่ไหน
โอ้ย Google ของเรา
There are several cases of disappearances
เพื่อนแปลหน่อย
We will give you more information soon,
อ๋อ
but just prepare to go there from here a few hours.
ไม่ได้เปิดไตเติ้ล
เอ
That's all.
มันไม่มีไตเติ้ลให้อะ
อ เออ
เหี้ยมากเลยอะ
เออใช่
เฮ้ย ช่างมันเถอะ
อ้าวแล้วมาทำอะไรวะ
คิงกูบอกกี่รอบแล้วอย่าขับรถมาจอดแถวนี้
บอกแล้วเห็นไหมให้เติมน้ำมันมาก่อน
โอ้โฮกูขำมันไม่ลงแถวนี้หรอก
อ้าว
มันลงข้างทาง
<laughs>
<chuckles>
ชิปปิ้ง
เพื่อความจริงมันขึ้นบนเขาเหรอ
ซีโย โอ้ยคิงโทรมา
ว่าแต่เรา
คิงมีคนโทรมาไปรับ
ไปรับดิ
ว่าแต่เรามาทำอะไรที่นี่กันวะ
ทำ อย่างนั้นแหละ
Hello, can you hear me?
กินข้าว
I guess the director explained the situation. I know you are a very competent investigator, but stay on your guard.
อืม
โอ้ยมัน ฝังชิปในหัวเรา
This case is really strange.
เราไม่ถืออะไร เลยแต่มันพูด
Let me know if you find anything.
คุยได้
น่ากลัวจริงๆ
ไปไข่
โอ้ อะไรวะ
เก็บเลย
น่ากลัวมากเลย
ลักทรัพย์
ไปฝั่งไหนฝั่งนี้กันมา
อืม
อาเศษอะไรเนี่ย คืออะไรไม่เข้าใจ
เศษอะไรเศษอะไร สูตรสูตรข้าวมันไก่ในตำนานเลย
โอ้ยได้ตังค์สิบบาท
กูทำไม่ได้
ไปละ
กูทำข้าวมันไก่เป็นนะเว้ย
<laughs> เข้ามาปล้น
<chuckles> ต้องเอามาทำข้าวมันไก่
สรุปเรามาทำอะไรกันเนี่ย
มา
เออ เราทำอะไรที่นี่กัน
เรามาทำข้าวมันไก่กัน
คือเราเล่นกันไม่เป็นใช่ไหม
อ้าวอ้าว
เราต้องหาสูตรก่อน มันขึ้นไปทำไมวะ เดี๋ยวก็ตีผาตายเลย
ขึ้นมาสำรวจอะ เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องมาสำรวจนะ
ทำไมถึงต้องมาหาสูตรข้าวมันไก่ภูเขาอะ
อ่าคนดูรู้ลองถามคนดู
เขาคงยังไม่รู้หรอก เขาน่าจะดูไม่ถึงตอนนี้ด้วยซ้ำ
โอเคโอเค อ๋อไอไอแผ่นสีเหลืองในบ้านนะลงลงมาเก็บด้วยคนหนึ่งเพราะว่ามันเก็บได้แค่คนละสี
อ้าวอ้าวคิงเก็บมาเปล่า
มันอยู่ตรงไหนอะ
ไอแผ่นสีเหลืองอ่ะ
พวกมึงอยู่ไหน
ในบ้านอะ
เออ ในบ้านตรงหน้าเก็บมาเอง
ในบ้านเนี่ย นี่นี่นี่ตรงนี้มาเก็บแผ่นหนึ่ง
ไอ้กล้าเก็บสีอะไรไปแล้วนะสีฟ้า
สีฟ้า มี
ไอ้คิงสีเหลืองเดี๋ยวก็
มีสีสีไหมเพราะว่ามันเป็นเหมือนครึ่งมันเป็นเหมือนวงกลมอ่ะ
อืม
โหจะลีกมานะเพื่อน
อ้าวไอ้นี่หลอกเนี่ยคนดูดูมันมันไม่บอกผมเลยผมวิ่งลงมาแล้วเฮ้ยมีสีแดงใส่ลงมานี่มานี่
อ้าว
บ้านอีกหลังนึงมีสีแดง
เจอทั้งหมดแล้ว
อยู่ไหนวะ
บ้านอีกหลังนึงมีสีแดง
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ
เนี่ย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 ไม่ต้องเอามาใส่เองแล้วสีเขียวอ่ะ
อ่ะ
ไม่ ๆ ๆน่าจะมีแค่นี้
อ้าว
เพราะ มีทั้งหมด
สีเหลืองอ่ะ
หรือเปล่าวะ
สีเหลืองคิงสีเหลืองฮัลโหล
สีเหลืองคิงตรงนี้ไปทางนู้นไป
ไม่ได้หยิบมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
ล้อเล่น ๆ มา อยู่นี่ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ ต้องไปทางไหนอะ?
คนดูดูเพื่อนผมเดี๋ยววันนี้ผมจะถีบมาตกน้ำไม่ดู
พูดยังไงสีเขียว
เอาสีเขียวมาใส่
แต่ชีวิตจริงกูถีบมึงได้ ไม่ต้องไต่หรอก ของพรรค์นั้นน่ะ เราขับรถกลับบ้านดีกว่า ไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> น้ำมันหมด
มาเป็นประตูไม้ทำไมถึงเปิดไม่ได้แล้วต้องใส่นี่ครบก่อน
เราหยิบไปไม่ได้เหรอ
กระทืบ
ไอ้ประตูอย่างงี้แม่งดูโคตรกระจอกเลยนะพูดตรง ๆ แล้วอะ
โอ้ยหิวข้าววะพี่
โอ้ยไข่เก็บบิกี้อะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะตากล้องมองไม่เห็นอ่ะ
เออเข้ามาหาข้าว
ไม่รู้ได้ยินเสียง
อ้าว
เขาแค่ทิ้งสูตรข้าวมันไก่ไว้ เขาแค่อยาก เขาแค่อยากให้เราทำข้าวมันไก่ที่เขาอยากกิน
ข้าวมันไก่
เขาทำยังไม่เป็น
โอ้ยเอียน
อ้าว
อ่ะอ่ะ
อ อ้าว
สนิมมันขึ้นหรือไงวะใช้ครั้งเดียวพังเนี่ย
เฮ้ยมึงหลอกลวง อ้าว แล้วพวกผมก็หายไปด้วยคืออะไรวะ ของจีนเปล่าเนี่ย
อ่า เมจิก
อยู่เฉย ๆ ก็พังแล้ว อะไร Cyclops ตัวนี้มีพลังมากเกินไปเหรอ?
ขี้โม้อ่ะไม่เชื่อหรอกจะลองไปวิ่งเช็คทางดูก่อนเห็นมันมีทางให้ไปไปลองดูกัน
โอ้ไปใช้อีกทางไป
อืม ว่าแต่เราต้องทำอะไรวะ?
คิงทำไมทำไมไฟของนายมันสายได้ด้วยวะเพื่อน
ทำไฟมึงก็ตายเพื่อน
เอาสายเหมือนกันเนอะ
ทุกคนตายเว้ยเพื่อน แค่เราเห็นของตัวเองไม่ตายแค่นั้นเอง
เนี่ยคิง
เสียงอะไรวะเขาหิวข้าวเหรอ
คิง เขาทำกับข้าวอยู่เขาไปร่วมวงเร็ว
เฮ้ย เออน่ะผมผมมีไข่มาให้
พี่ ๆ ทำอะไรอยู่อะ?
เออผมผมมีความลับสูตรลับความอร่อยพี่
เฮ้ย
ที่นี่มืดจังเลยนะครับ
อ้าวนี่ไอ้นี่หลอกขายของโอ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
เชี่ยอะไรวะ
พี่เขาโกรธเพราะมีคนมาขายของแน่เลย
<chuckles> เออ อ้าว ตก Backroom เลยเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้
โอ้ย
โอ้ย ตัวไรเนี่ย
คิงนะเพื่อนมึงอ่ะตาเดียวเหมือนกันเลย
<chuckles>
อ๋ออ๋อไปทางนู้นใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ขโมยตากูไปทำเหี้ยอะไรเอามานี่
ให้ไปทางนี้ใช่ไหมพี่โอเค
เออทางนี้แหละเออไปกันดีกว่า
อ้าว
ให้หารหัสเลยเนี่ย เอ้าเดี๋ยว หายไปไหนกัน เอ้า
อาตุกกากนั่นน่ะคิง เราเปิดไม่ได้จริงเด็
แล้วหยิบไปไม่ดีกว่าเหรอ
ต้องถีบไปไม่ได้เลย
อย่าเราไปสัมผัสได้มีบางอย่างอยู่ข้างหลังเรา
เอ้าเดี๋ยวพวกมึงไปไหนอ่ะ เอ้าคนดูผมโดนทิ้ง
<chuckles>
สองสามห้า
ทาง exit อะ เขาเขียนป้ายไว้ก็ทำตามที่ป้ายบอก
เอ้า
เออ
กู
ทางออก
<laughs>
<laughs> ทางเออก็ทางออก เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
โอ้ยใครตั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เช็ค
โอ้ย โคตรดูไม่แข็งแรงเลยอะ
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
สถาปนิกที่ไหนสร้างเนี่ย อุ้ย เสาไม่ควรจะวางอย่างนี้ดิมันไม่ตรงมาตรฐาน
ไข่เราจะเอาไข่ไปทำกับข้าวกัน
เออเข้าเย็นวันนี้
เคยคิง
ฮะ ควักตาไปต้มกินเหรอ
โอ้ยรหัสเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แปดแปดแปดเก้าเก้าเก้าสิบสิบสิบ
อ๋อแปลว่าถ้ารหัสอันนั้นไม่ถูกก็จะมีรหัสไอ้นี่ให้เช็คกันดิมีสามแบบรหัส แต่โชคดีรหัสนั้นได้เลย นะ
พูดอะไร
Google แปลหน่อยพอดีพวกเราไม่รู้
ไม่รู้เรื่อง
เอ้ยพีเพเกมอันซิมเพิล
ทำไมมันจ้าจังวะ
อ้าวอ่านไม่จบไปช่างแม่งกูเดินไปมันสว่างดี
กด อี ซีเปิดภาษาไทยเลย
โอ้ย
ไม่รู้กูไม่สนอ่ะ
ก็เอา <laughs>
พวกพี่ทำอะไรอ่ะ
<chuckles> พอกูอยู่ข้างหลังมึงแล้วยังไงล่ะต้นกล้าคุง <chuckles>
<laughs> พวกพี่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
หิวข้าวตามืดตามัว
ตรงนั้นมีใครเราต้องวิ่งไปเอา
ต้องนิ่งเหรอ
นี่
เออนี่จริงด้วย
ต้องนิ่งจริงด้วย จุดสายไปสายมาดิกล้องไม่ดี
เออ <laughs> ไม่ใช่หันหลังให้กูเยอะ
<laughs> เออ
คนดูดูดูมันดำดูมันดำ
คือ <chuckles> มองตาฉันสายลม <chuckles> ไอ้บล็อกเอ้ย
<laughs>
โอ้
ไอ้บล็อก
<chuckles> แต่กลายเป็นเลโก้
คิงอย่าโดดลงน้ำน่าเล่นนะเว้ยน้ำตรงเนี้ย
น้ำดำ
ตาเสือดาว เนี่ยทำไมมันขยับได้ทำไมกูขยับไม่ได้วะตอนแรกคนดูดูมันมันเหลี่ยม
เพราะกูมีสูตร
อ้าว
อ้าว
<laughs> เก่ง
ไอ้นี่มีสูตร
สูตรทำข้าวมันไก่อะ ไม่เป็นไรหรอกกูแค่อยากกินข้าวมันไก่เอง อ้อ
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยเพื่อนกู
<laughs>
ตายแล้ว
ต้องเอาไข่ไป
<coughs>
อย่าเอาไข่ใบนั้นไปนะ
อ้าวเฮ้ย อ้าวเราไปคนเดียวก็ได้นี่หว่า
นะมันหลอกให้พวกเราวิ่งทำไมอ่ะ
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยสาวกก็แทน
จริงปะ
เออว่ะจริงด้วย
ตัวอะไรนี่หน้าตาน่าเกลียดชะมัด
โอ้ยจริงเหรอสาวกแทน ให้วิ่งใช่ปะ
ที่แกยังไม่มีผมอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
ให้วิ่งใช่ปะกูเล่นเดอะมิมิกมากูจำได้กูหลบเก่ง หรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหขี้โม้เลย
ห้ามหันหลังเด็ดขาดกฎข้อที่หนึ่ง
หันหลังได้แนะนำ
กฎข้อที่สองหันหลังเด็ดขาด
ฮะ
กฎข้อที่หนึ่งห้ามหันหลังเด็ดขาดกฎข้อที่สองต้องหันหลังไปมองมันอยู่เสมอ
ทำไมกดมาขัดแย้งกันจังวะคนดูดูเพื่อนผมเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
ตอนเล่นไม่มีกฎก็ไม่งี้แหละ
เห็นหน้าใครลอยวะเมื่อกี้
เป็นคำพูดที่ดูขี้โม้มากเลย เออ เห็นหน้าคนลอยเหมือนกันด้วย
กูไม่เห็นอะไรเลยอะเขาบอกกูรั้งท้ายสุดอะ
ใช่
มันไม่ดีนะ
รู้ได้ไงเคียงพวกเรายังไม่ได้พูดเลย หันหลังไปมองเลยไม่เห็นมีอะไรด้านหลังมันหลอกเราเหรอ
หน้าใครลอยก็ไม่รู้ เออ
เห็นแต่หน้ายิ้มลอยมาเนี่ย
ใครมองกูอยู่ อ๋อหน้ายิ้มนี่คือเพื่อนเหรออ๋อหน้ายิ้มนี่คือเพื่อนเหรอ
เออ
อ้าวเมื่อกี้กูกอดสายลมมาอยู่ตลอดเลยไม่ใช่เหรอวะ
มึงกอดกูคิง
<laughs>
โอ้ย
เออ
คีโม มันกอดกูอยู่มันไม่ได้กอดสายลม
<chuckles> โอ้ย โดนหลอกว่าเล่น
อ้าวพูดงี้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยใครอะ
ร้องเพลงให้ฟังเปล่า เฮ้ยใครกูจะลุกกูจะไปเก็บไข่
<laughs> หิวข้าว
ตบโต๊ะ
<chuckles> โอ้ย จิกแขนทำไม
กระโดดดิกระโดด
แขนไม่หายหรอก
โอ้ยไม่ตายหรอกเก็บเก็บเออ
อุ๊ย ท่อ
นี่ชินมีมาริโอ
เอ็ดโฟนเอ้าเพื่อนกู
โอ้ย
<chuckles> หวัดดีไอ้พวกบล็อกข้างหลังนั่นน่ะ
ปีกบังนะเพื่อน
ไอ้พวกบล็อกข้างหน้านั่นน่ะหันมามองกูดิ
ไม่มองอย่าไปมองสรุปแล้วต้องทิ้งมันไว้ข้างหลัง
เออ
ห่วงไอ้กาดีกว่า
หันมามองข้างหลังสิเจ้าพวกหนูน้อย
Object ทำอะไร คิงช่วยตอบเราที
กดปุ่ม
กดทำไม
ต้องกด
ไม่รู้ กูจะกด
แปดโอ้ยกดสิบห้าปุ่มเลยเหรอตลกเหรอ
โอ้
เอาละทุกคนน่าจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อน่าดูเพราะฉะนั้น
แต่มันก็ไม่ต่างอยู่ดี
เขาน่าจะไม่ดูได้แล้วแหละ มันจะไม่ได้บอกว่าช่วยเราเปิด
บอๆไปเถอะ
เฮ้ย
Hero two
เดี๋ยวนะ
I am a
มีแม่ไม้มวยไทยด้วยมาดิ
hero two
เฮ้ยทำไมมึงไล่กูเดี๋ยวเฮ้ย เย้เออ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 เสียงโคตรดังเลย
<chuckles> ลำลำมวยเสร็จมันก็
ปรับเสียงเท่าไหร่แค่หนึ่งขนาดแค่หนึ่งก็เนี่ยมาดูดูเดี๋ยววันผีเลยโคตรดังเลยเสียงอะทำไมหัวใจเต้นวะ
อุ้ยไข่ไข่นกกระทาแน่นอน
อยู่แถวนี้ปะ
พูดเลย
แต่ตรงนั้นมีปุ่มไปกดดิ
ใครมาพูดอะไรวะ
ไอ้นั่นแน่เลยตัวมันพูดไอ้นั่นมันพูดแน่เลย
โอ้ยเพื่อนมีแม่ไม้มวยไทยนะเว้ยเออ
กูเดินกลับแล้ว <chuckles> แต่ไอ้กาวิ่งวิ่ง
โว้ย
เดี๋ยวเห็นไหมแม่ไม้มวยไทย
เฮ้ยไข่นกกระทาเต็มไปหมดเลยอะ
มันเข้ามาไม่ได้หรอก
ต้องเก็บ
หายมันเปิดโปร
หลิงกังกุลิกุลิโกลิวาชาลีกังกู
มึงอย่ามาลีกังกูใส่กูนะคุณอย่ามาลีกังกูใส่ผม
ไม่อยู่ข้างหน้ากู
โอ้ยโย่เพื่อนรู้จักหลิงกังกูเปล่า
จะว่าลิขสิทธิ์ไหมวะช่างมันเถอะ
อ้าวเพื่อนผมมันบ้า
อ้าว
ข้าวมันไก่ไข่ดาวข้าวมันไก่ใส่เป็ดไม่ใส่ไก่
เจอปุ่มแล้วหรือปุ่มเดียวหรือปุ่มเดียว
อ้าวเหี้ย <laughs>
<laughs>
มันเกิดอะไรขึ้นนะระหว่างที่เราวิ่งหาปุ่มกัน
เพราะมันหลิงกังกู
เจอแล้วปุ่มสุดท้าย
เฮ้ยขี้โม้ยังไม่เจอเลย
แล้วก็มาทางออกพอดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
ข้าวมันไก่ใส่ไข่ดาว
ไม่เอาเอาไข่ไก่
ไม่เอาไข่เป็ดอ่ะ
ไข่ไข่นกกระทาพอแล้วพวกมึงอะ
เออ
ไม่กินเหรอไม่กินเหรอไข่คน
ไม่นั่นแหละ
Human egg
อ๋อไข่
เอ้ยเดี๋ยวทะลุกำแพงอย่างนี้เลยเหรอ
เออ เฮ้ยไข่
อุ๊ย ไข่
หลีกัง กูลิกูลิอ๋อต้องไปหาฟิลมาใส่สามสีเลย
Human Egg
ฟิว
เราทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะแบบเอาฟิลมา
เนี่ยไงฟิว
เอาฟิลมาเปลี่ยนสี
เนี่ยฟิว เนี่ยอันเนี้ยฟิว
ฟิวเจอร์ทังมา
ฮะ นี่อะไรอ่ะ
ส้มเหรอ
หลีกังกูลิกูลิกังกังกู
อ้าวเฮ้ยไข่
ทำไมด่ามันมืดจังเลยทำไมต้องทำมามืดขนาดนี้
มัน เออ เราสามารถใช้สูตรเปิดไคโอเคนความสว่างขั้นสูงสุดได้ไหม
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นคือฟิวส์
ไง
นั่นไข่เก็บ
โอ้ย ถ้ามันไข่
เก็บเอาไปใส่เลยฟิว
ไปใส่เอง
ไปใส่สิ
ไม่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 
ยูก็ไปใส่สิยูมีไม่ใช่เหรอ
ไม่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  ผมมีไข่
ซ้ายหรือขวาเลือกมา
มึงไม่มีไข่
<laughs>
<chuckles>
ด่านนี้มีผีเหรอน่าจะมีป่ะแต่แค่เราหามันไม่เจอเฉย
มันหามันต้องหาเราหรือเปล่าวะ
ไม่เราต้องไปหามันนะหาก
อ้าว มันพิการเหรอ
ที่นี่ไม่มีฟิวส์
เฮ้ยคนเราเคยเล่นเอ้ยฟิวสีฟ้า
อยู่ไหนวะ
ทางกลับอยู่ไหนโอ้โหโคตรโคตรสว่างสว่างจนมืดเลย
อะ
ไอ้เคียง ตกใจอะไร ที่นี่
ไม่
ใจ
ไม่มีอะไร
มีอะไรหรอก
ไรน่ะ
ซะหน่อย
คิดมาก คิดมาก ลีกังกูลิกูลิกูลาลิกังกูลิกังกู <chuckles> ตกใจสายลม
นี่ไง ไป ฟิลเก็บครบแล้ว
อยากได้ไมค์ใหม่จังเลย ไมค์ที่แบบว่าสามารถแบบว่าเล่นเสียงได้อะ
กลับไปกันดีกว่า
แบบว่าฮัลโหล แล้วแบบว่าเป็นที่แบบว่า เป็นไมค์แบบปรับเสียงจูนได้อย่างงั้นน่ะ อยากได้จังเลยอะ
โอเคเหลือสีเหลืองอ่ะ อ่า
สว่างแล้ว
โอ้สิบคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อ๋อ ตอนเราไปหาเจอคอมพิวเตอร์เยอะอยู่ แต่ว่าคราวนี้น่าจะมีมอนมาแล้ว
แน่นอน
สูตรคอม สูตร เอ่อ ซ่อมคอมพิวเตอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอามือเคาะเดี๋ยวมันก็หายเองแหละ
ข้าวมันไก่
อ๋อ ไม่ใช่เอาประแจคอ
ไม่เราต้องเราต้องเอาไข่ดาวไปวางด้านบนเว้ย
มือ โคกมัน
เราต้องใช้ไข่ดาวมันถึงจะหาย กูได้ยินเสียงอะไร
เสียงเสียงอะไรวะ
เสียงโน้ตบุ๊กดัง
พวกมึงคิดมากนะเนี่ย
เสียงคลิก
โน้ตบุ๊กหิวข้าวป่ะ
เออไม่มีเสียงคลิก
โอ้ย พี่ชายเดินติดไรอ่ะ
เรื่องของมึงพี่ชาย
ผู้หญิง
ทำอะไรอยู่ ซื้อข้าวเปล่า
ผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ ยิง
ไม่ใช่รอยกูอยู่เหรอ
นะอยู่ไหนกันนะ
เอ้ามึงก็กลับมาเกิดใหม่เหมือนกันนี่หว่า
เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน
<laughs> เราควรจะบอกมันดีป่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เกิดอะไรขึ้นนะ
คิดมากมึงอะไอ้เหี้ยเห็นแต่คอมพิวเตอร์ไม่เห็นจะเจอเหี้ยเลย
เอ้า
<laughs> กูไปแล้ว
<laughs> อ๋อเห็นละ <laughs> เก๊ก
เอ้า เอาพี่ชายผมหันดูโทรศัพท์แป๊บเดียว
หันหลังก็ไปมองดิคือ
ดิกากุลิกุลิกุลาดิกา
เอง
<laughs> กิงหันหลังก็ไปมองดิโคตรสนุกเลย
<laughs> กูมึง
โอ้ยพี่ชายกลับมาคุยใหม่ดิ ผมดูโทรศัพท์แป๊บเดียว โอเคไม่คุยแล้ว
พับจี <laughs>
ผมไม่คุยแล้วพี่ผมไม่คุยแล้ว
ผมขอโทษ <laughs> ผมจะไปแล้ว
เออผมขอโทษกะ
เดี๋ยวคอมพิวเตอร์อันเดียวแล้ว
ขี้โม้
อ้าว
ยังเห็นแปดอันอยู่เลย
แปดเก้า
พี่รู้จักเพลงรถแห่เปล่า
เนี่ยเห็นไหม
นี่ดิ
มันยังเหลืออยู่สิบเอ็ดอัน
น่ะคนดูเพื่อนผมจะร้องหมอเพื่อนผมจะร้องหมอลำซิ่งให้ดูแล้วร้องเลยคิง
พี่ชาย ใช่เหรอ
สี่พันเจ็ดร้อย
เออไม่ ไม่ไม่
My Two ร้อง My Two ให้ฟังดิคิง
โลทู
<laughs>
ฮีโร่ทู
เดี๋ยวคนดูใช่ไหมมันร้องฮีโร่ทูโอ้
อะไรวะ
ฮ่ากูบอกแล้วฮีโร่ทู
<laughs> ฮีโร่ ทู
Hero Two
อีกอันเดียวอยู่ไหนอ่ะ
มึงเองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน อยู่ในใจมั้งลองถาม เดินหาดูดิ ลองถามมันดู คุยกับคอมพิวเตอร์
แป๊บนะคนดู
อันนี้บิดอันนี้อ่ะ
<laughs> เกมวิ่งหนีอะไรมาปะเนี่ย
ไม่กูหาของอยู่
โอเคกูคิดว่าวิ่งหนีอะไรมา
มีเหี้ยอย่างนั้นแหละกูยังไม่เจอมันเลยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ กูว่ากูเดินไปอีกนิดกูว่าอีกเดี๋ยวก็เจอละ
เอานี่ไง
สายลมมันโกหกมันยังไม่เจอหรอก
จริงเหรอ
จริงๆก็คลิกดิ
เฮ้ย
<laughs> ไอ้อยู่ข้างหน้าตกใจหมดเลย
<laughs>
นี้
โอ้ยทำความสะอาดบ้างนะเนี่ย
สนใจ
เจง
เออ โอ้โหแบกไปยังไงเนี่ย เพดานสูงขนาดนี้
<laughs> ทำวิท่าไหนเนี่ย
เออต้องเก่งมากแน่ๆ
เขาทำความสะอาดได้ไงอะ
โอ้โหแล้วใครสั่งใครสอนให้มึงทำพื้นที่แคบขนาดนี้เรียกว่าพื้นกระเบื้องข้างบนด้วยวะ
อ่า เขาเรียกว่าศิลปะเว้ยตามใจคน
ดูไม่สวยเลย
เขาเรียกว่าศิลปะ จริงศิลปะมีความสวยของมันเว้ย
<laughs>
มึงก็เคยบอกกูเองไม่ใช่เหรอ
ขยะยังมีคุณค่าของมัน
<laughs> เอ๊ะทำไมกูหลงแล้วเนี่ย
<chuckles> เรากำลังหลงต่างหาก ช่วยด้วย
<laughs> ทำไมทำไมตัวละครเรามันไม่เก่งวะโดดข้ามไปเลยเงี้ย
กูเป็นไซคลอปนะ
เออจบแล้ว ว้าว
ไม่เอาอีกหนึ่ง chapter
อ้าวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ คุณโดนหลอกมาดูแล้ว
บายบายกันดูไปละ